คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม สิงหาชี้ชะตาไทย ร้อนฉ่าครับ เหตุการณ์ทางการเมือง 3 เหตุการณ์ใหญ่ที่จะเกิดขึ้นแบบรวบยอดในเดือนสิงหาคมเดือนเดียว คือชี้ชะตาประเทศไทย คดียุบพรรคก้าวไกล คดีถอดถอนนายกเศรษฐา และทักษิณพ้นสภาพนักโทษชาย เริ่มที่คดียุบพรรคก้าวไกล วันที่ 7 สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยนายทะเบียนพรรคการเมือง ยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. 2560 มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำวินิจฉัยตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ก็อย่างที่ทราบครับคดีนี้ต่อเนื่องมาจากคดีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลกระทำการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทราม โดยศาลสั่งให้หยุดการกระทำแล้วพรรคก้าวไกลหยุดการกระทำนั้นหรือไม่ หลังศาลมีคำวินิจฉัยพรรคก้าวไกลตอบโต้ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองไทยในระยะยาว อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติกับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจและการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมืองที่ไม่มีความชัดเจนแน่นอนสิ่งที่เคยกระทำได้ในอดีตทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตยอาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคตอาจก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบการเมืองไทยในอนาคตอาจทำให้สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ระบบรัฐสภาในระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคตคำวินิจฉัยในวันนี้อาจส่งผลกระทบให้ประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเองนั่นคือสิ่งที่พรรคก้าวไกลคิดแต่สิ่งที่พรรคก้าวไกลกระทำคือวานนี้ 28 กรกฎาคมเพจพรรคก้าวไกลเป็นเพจพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวที่ไม่ขึ้นข้อความรวมทั้งพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากพรรคการเมืองอื่นทั้งหมด อะไรคือมูลเหตุจูงใจ ผู้คนถึงได้สงสัยว่าพรรคก้าวไกลมีความคิดล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์พรรคก้าวไกลไม่มีส่วนร่วมในวันสำคัญที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่ ฉะนั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลคิดว่าคำวินิจฉัยคดีที่พรรคก้าวไกลแก้มาตรา 112 ลดสถานะพระมหากษัตริย์เป็นบุคคลธรรมดาอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองไทยในระยะยาวนั้นคงไม่ใช่ฝีมือใครอื่นแต่เป็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นโดยฝีมือพรรคก้าวไกลเอง วันที่ 14 สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณากรณีที่สมาชิกวุฒิสภาจำนวน 40 คน ยื่นคำร้องต่อประธานวุฒิสภาว่านายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทั้งๆที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากเคยถูกศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกเป็นเวลา 6 เดือนในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล เป็นบุคคลที่กระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริตและมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 หรือไม่ ศาลนัดฟังคำวินิจฉัยเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป คุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คดีนี้ถ้าพิชิตชื่นบานมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นายกเศรษฐาก็รอด 1,000,000% แต่ถ้าไม่ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยเพราะคำสั่งศาลในคดีถุงขนมปรากฏชัดว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ประจักษ์หรือไม่ จึงเห็นสมควรลงโทษในสถานหนักเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปให้จำคุกผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3คนคนละ6เดือนส่วนความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 144 หรือความผิดอื่นต่อเจ้าหน้าที่พนักงานนั้นให้ผู้กล่าวหาไปดำเนินการตามกฎหมายแก่ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง3และผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนั่นคือที่มาที่พิชิตชื่นบานต้องไปอยู่ในคุก6เดือน ฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าเป็นที่ประจักษ์ในด้านไหนกันแน่ วันที่ 22 สิงหาคม ทักษิณชินวัตรสิ้นสภาพการเป็นนักโทษ จากนั้นจะไปทางไหน ในงานฉลองวันเกิด 26 กรกฎาคม นักโทษชายทักษิณประกาศความเก่งกาจ วันนี้ที่อยู่ด้วยกันถือว่าเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้บ้านเมืองของเราได้รับการแก้ไข จริงๆแล้วพรรคเราแก้ไขไม่ได้ ไม่มีใครแก้ได้ เพราะพรรคเราเป็นพรรคที่มีประสบการณ์สูงมาก สิ่งที่ทักษิณทำระหว่างมีสถานะนักโทษชายที่ได้รับการพักโทษนั้น อย่าว่าแต่นักโทษเลย มันเกินกว่านักการเมืองปกติทั่วไปจะทำได้ด้วยซ้ำ เช่น แทรกแซงการปรับครม.จนนายกเศรษฐาคอพาดเขียงในวันที่ 14 สิงหาคม การกินข้าวตีกอล์ฟกับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาล นักธุรกิจยักษ์ใหญ่ทุนพลังงาน จนถูกนินทาเรื่องปฏิญญาเขาใหญ่ ถ้าทักษิณได้รับอิสระจะขนาดไหน 7 สิงหาคม หากพรรคก้าวไกลถูกยุบ จะเกิดมหกรรมดูดสสครั้งใหญ่ ก็ต้องจับตาดูระหว่างเงินกับอุดมการณ์อะไรจะขลังกว่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏชัดคือโอกาสที่ก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลนั้นยังอีกยาวไกล สสภูธรจึงตัดสินใจได้ไม่ยาก 14 สิงหาคม หากนายกเศรษฐาถูกถอดถอน พรรคเพื่อไทยมีโควต้าแคนดิเดตนายกอีก2คน คือแพทองธารชินวัตรกับชัยเกษมนิติสิริ หวยจะออกที่ใคร แต่ไม่ว่าใครจะเข้ามาแทนเศรษฐาทวีสิน ผลไม่ต่างกัน นายกตัวจริงคือทักษิณ มีแต่กฎหมายห้ามคนนอกครอบงำพรรคการเมือง แต่ดันไม่มีกฎหมายห้ามคนนอกครอบงำรัฐบาล 22 สิงหาคม หวยออกหน้าเดียว ทักษิณพ้นโทษ และสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ก็เป็นอันว่าจบ ครอบงำได้ทั้งพรรคและรัฐบาล ไหนบอกว่าเลี้ยงหลาน